สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ พาทุกท่านนะคะมาพบกับสระสวยๆของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กันที่นะคะรังสิตคลอง4ค่ะ บ้านคุณฝ้ายนะคะ เป็นสระ skimmer นะคะ ปูด้วยหินธรรมชาติค่ะสระนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น้ำยังใสปิ๊งอยู่เลยนะคะ สระนี้นะคะขนาด8x3 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 500,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อทักแอดมินเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆ น้ำใสๆค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ